สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง เรื่อง ของ PlayStation 5 นะครับ PlayStation 5 เนี่ย วันนี้ก็ได้มีการปล่อยคลิปนะครับ ก็คือเป็นคลิป Tear down นะครับก็คือแกะตัวเครื่องนะครับคือปกติเนี่ย มันจะมีแบบว่าอุปกรณ์ ไอทีต่างๆ เนี่ย มันจะมีเว็บของฝรั่งที่แบบมี YouTube ของช่องฝรั่งที่แบบแกะเครื่องชอบแกะอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าของ PS5 เนี่ยคือเป็น Official เนาะก็คือแกะเองจากตัวบริษัท Sony เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมารีวิวกันนะฮะว่าอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ว่าจะไม่เปิดดูทั้งหมดนะสำหรับใครที่แบบสนใจ ตัววิดีโอนี้นะฮะก็ดูตรงลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะกดดูได้เลยนะครับ ก็เรามาเริ่มกันจากขนาดตัวเครื่องเนาะขนาดตัวเครื่องเนี่ย ก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียวนะฮะความสูงเนี่ยตั้งแต่แบบ จากเอวถึงประมาณคือลำตัวเลยอะนะครับนะ จุดเด่นอย่างแรกๆเลยเนี่ยก็คือ ตัวฐานมันนะครับ ซึ่งเนี่ยปกติเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแนวตั้ง by default เนาะนะฮะเลยปกติ ทีนี้เนี่ยเขาก็โชว์มาให้ว่าตัวฐานเนี่ย มันสามารถที่จะแกะออกได้นะครับ ก็ไขน็อตออก แล้วก็มันจะเอาน็อตเก็บเข้าตรงช่องตรงนี้นะแล้วก็ปิด เป็นฝาแบบเรียบๆได้นะครับ แล้วก็ใช้เกาะกับตัว ไอ้เครื่อง PlayStation ตรงตำแหน่งนี้นะหลังจากที่เกาะก็จะเอามาวางเป็นแนวนอน อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนแนวนอนนะครับ มันไม่ได้วางกระดาษ มันมีฐานรองอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ต่อมาเขาก็โชว์เรื่องพอร์ตเนาะ พอร์ตก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมี อย่างที่ทราบกันเนาะ ก็มี USB Type A USB Type C นะฮะ แล้วก็เป็นช่องแผ่นเนาะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปด้านหลังก็จะเป็น USB Type A 2 ช่องครับบอกว่าเป็น Super Speed อันนี้ช่างมันเถอะนะ แล้วก็มีช่องใส่สายแลนแล้วก็มีช่อง HDMI นะครับ แล้วก็มีช่องปลั๊กต่อจากนี้ไปก็เป็นปลั๊กละ มีแค่นี้คือ มินิมอล ค่อนข้างมินิมอลทีเดียว คือช่องเสียบมันจะแบบเป็นแถบเล็กๆแค่นี้เองนะ ทีนี้ลำดับต่อไปก็คือเป็นเรื่องของฝาเนาะ อันนี้ก็ตามที่มีข่าวหลุดออกมาก็คือฝาเนี่ยมันถอดออกได้สองข้าง ถอดได้สองข้าง หมายความว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีตัว customize ก็คือเปลี่ยนตัวฝาเนี่ยหรืออาจจะเป็นแบบบริษัท third party ที่แบบทำฝาตัวนี้ออกมาต่างหากแล้วก็เอามาใส่ มันก็จะเปลี่ยนลายของเครื่อง PS5 เนี่ยเปลี่ยนลายไปเลยได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ลำดับที่โชว์ต่อมาก็คือ ช่องตัว ช่องเก็บฝุ่นนะครับ dust collector ก็คือมีตัวนี้กับตรงนี้ ช่องตัวนี้เขาบอกว่ามีประโยชน์ก็คือมันจะเก็บฝุ่นแบบที่แบบอากาศดูดเข้ามาแล้วมันมีฝุ่นก็จะมาเก็บอยู่ข้างใต้เนี่ย วิธีที่เราทำความสะอาดก็คือเอาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเสียบเข้าไป ดูดฝุ่นจากช่องเนี่ยสองช่อง ปึ๊บปึ๊บก็จะทำความสะอาดเครื่องด้านในได้แล้วนะครับ ต่อไปที่เป็นจุดที่ว้าวที่สุดสำหรับผมนะครับ ก็คือช่อง expansion storage นะครับ ก็คือช่องใส่ hard disk เพิ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้รองรับ hard disk แบบ M2 เนาะก็คือเป็น SSD นั่นแหละนะครับ ก็ จุดเด่นของมันก็คือถ้าจำได้ไม่ผิดเนี่ย เครื่องรุ่นก่อนๆเนี่ย มันจะเป็น ฮาร์ดดิสก์ที่ ต้องมีการเปลี่ยนถูกไหมครับ แต่ว่าตัวเนี้ยสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้เลย โดยที่ฮาร์ดดิสก์ตัวจริงของมันเนี่ย มันจะเป็นฮาร์ดดิสก์ on board นะครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้หน้าตาแบบนี้เลยฮาร์ดดิสก์ on board อยู่ด้านคือติดกับ on board คือติดกับแผงเครื่องนี้ครับ แกะไม่ได้ มีขนาดทั้งหมด1เทราไบต์แต่ว่าขนาดใช้จริงประมาณ800จิกนะก็ตามฮาร์ดดิสก์ทั่วไปก็เป็นประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่มาใส่เพิ่มได้ ใส่ เท่าไหร่ก็เดี๋ยวคงต้องดูข่าวว่า maximum ขนาดมันเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่า ก็ซื้ออะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้มาใส่เพิ่ม ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อของ Sony นะครับ นี่เป็นจุดที่ว้าวที่สุดสำหรับผม ก็หลังจากนั้นก็คือเป็นพวกคลิปมันก็จะอธิบายพวกชิปต่างๆพวกแรมพวกอะไรนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรสรุปว่าจริงๆเนี่ยข้างในเนี่ย มันก็ ไม่ได้แบบมีอุปกรณ์อะไรเยอะอย่างที่คิดนะครับ แต่ว่าจุดที่ใหญ่ที่สุดของมันเนี่ยก็คือ heat sink ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นใช้เป็นตัวที่แบบระบายความร้อน มันก็เคลมว่าแบบระบายความร้อนได้ดีอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าด้วยไซส์ของมันเนี่ยอันนี้คือทำให้เครื่องมันใหญ่สุดนะครับ ประมาณนี้ คิดว่าเดี๋ยวโมเดลถัดไปก็คงทำเป็น slim เหมือนเดิมก็คือลดขนาดลงนะ นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่จะซื้อล็อตไอ้อะไรวะรุ่นแรกก็ทำใจหน่อย มันอันนี้คือสำหรับผมมันเป็นเรื่องปกตินะของ Sony ก็คือเครื่องเพลย์รุ่นแรกมันจะใหญ่เสมอ แล้วมันก็จะแบบทำเล็กๆ ลงไปเรื่อยๆในทุกๆรุ่นนะครับ ก็สำหรับคลิปเนี่ยที่น่าสนใจก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ